สวัสดีครับ วันนี้พบกับ AE Inspector นะครับ กับรายการพาชมของจริง วันนี้เราอยู่กันที่คอนโด Unio นะครับ สุขุมวิท 72 เฟสที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นห้องล็อตท้ายๆของโครงการแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าพอดีซื้อห้องนะครับ เป็นห้องสุดพิเศษมากๆ ก็เลยพามาชมกันนะครับ อย่างแรกเลยเป็นห้องที่แต่งครบจบทุกอย่างนะครับ ให้มาแบบนี้จริงๆในราคาที่พิเศษมากๆผมบอกอย่างนี้เลยว่าราคาอยู่ประมาณสักไม่ถึง1.7 ล้านนะครับ ราคาอยู่ประมาณ ไม่ถึงล้านตีกลมๆ1,700,000 บาทแล้วกัน ได้ของตามนี้ในห้องเลยนะครับ ที่ในห้องตอนนี้ยังไม่มีคือ ขาดตู้เย็นนะครับ ขาด ตู้เย็นกับเครื่องซักผ้านะครับ ที่ให้มาเข้ามาในห้องนะครับ จากประตูห้องเข้ามาด้านซ้ายก็จะมีตู้ รองเท้าให้แบบนี้นะครับ เก็บของแบบนี้เลย 2 บานใหญ่ๆ มีชั้นวางทีวีนะครับ มีต้นไม้พ็อปแบบนี้ให้ในห้องด้วยนะครับ ก็แบบนี้เลย นะครับ มีโต๊ะกลาง มี prop แบบนี้ให้นะครับ จะถ้วยชามกะละมังหม้อไหจานช้อนส้อมแก้วได้หมด โซฟาหมอนมีหมด กระจกแบบนี้ได้ กรอบรูปได้นะครับ นาฬิกาได้ ซึ่งผมเองเข้ามาผมยังชอบมากๆเลยสำหรับห้องนี้นะครับ มีพรม มีกระจุกกระจิกพ็อปโคมไฟต่างๆ แต่งมาให้แบบนี้เลยนะครับ มีชั้นอย่างนี้กรอบรูปภาพ ให้แบบนี้เลยนะครับ มีหมอน 3 ใบแบบหมอน 6 ใบนะครับ แล้วก็ฟูกที่นอนผ้าห่ม แล้วก็ผ้าอย่างนี้นะครับ ในการแต่ง ผ้าม่านนะครับ ม่าน 2 ชั้นแบบนี้ ม่านทึบแล้วก็ม่านโปร่งนะครับ ให้แบบนี้มาเลย มีโคมไฟตัวใหญ่อย่างนี้ให้มาด้วยนะครับ ถัดมาด้านนี้ครับ ตู้เสื้อผ้าครับ ให้มาแบบนี้เลย เป็น 2 บานใหญ่ๆนะครับ ด้านซ้ายเป็นกระจก ด้านขวาเป็นบานทึบธรรมดา แล้วก็ด้านซ้ายตรงนู้นเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีเก้าอี้สตูดิโอมาให้แบบนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าห้องนี้เราก็ได้มาตรวจก็ตรวจจบงานเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ แอร์ก็มีให้แบบนี้ นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยที่ให้มา ซึ่งส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเหมือนกัน แล้วก็ราคาดีมากๆ โครงการนี้ห่างจากรถไฟฟ้าสถานีแบริ่ง 600 เมตรนะครับ มีรถรับส่ง และที่สำคัญสำหรับห้องนี้นะครับ ผมว่าวิวดีมากๆเลย วิวเนี่ยเป็นในส่วนของ สนามกีฬานะครับ ของโรงเรียนนานาชาติด้วย ถือว่าวิวไม่แย่เลยนะครับ และตึกนี้อยู่ที่ตึก D-Dock นะครับ ลงไปก็จะเจอส่วนกลางเลย ซึ่งส่วนกลางของ Unio สุขุมวิท 72 เนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วทั้งเฟส 1 และเฟส 2 ว่าส่วนกลางจัดหนักจัดเต็มขนาดไหน สระว่ายน้ำสวยขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องที่ผมว่าราคาพิเศษและดีมากๆ ในส่วนของครัวนะครับ ที่น่าเสียดายนิดนึงคือเขาไม่ได้ให้เครื่องดูดควันไม่ได้ให้เตามานะครับ ก็แต่สำหรับห้องเนี้ยเจ้าของห้องบอกผมนะครับว่าเขาปล่อยเช่านะครับ เดี๋ยวเขาจะซื้อเครื่องซื้อเตามาให้นะครับ เตาไฟฟ้า 1 เตานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีไมโครเวฟให้นะครับ ตู้เย็นเนี่ยโครงการให้มาด้วยนะครับในร้าน7แล้วก็เครื่องซักผ้าด้านนอกโครงการให้มา นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนสุดท้ายคือห้องน้ำกัน ห้องน้ำห้องนี้ปล่อยเช่านะครับ ก็เห็นเจ้าของเขาบอกว่าอยากปล่อยเช่าประมาณสัก 8,000 บาทนะครับ 22 ตารางเมตร โดย 22.5 ตารางเมตรโดยประมาณ เป็นห้องมือหนึ่งเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะพลาสติกแบบนี้เลย สุขภัณฑ์ที่โครงการให้มาเป็นของคอตโต้นะครับ ก๊อกน้ำเป็นของ American Standard นะครับ มีในส่วนของฉากกั้นอาบน้ำ shower screen ให้แบบนี้เป็น 3 ท่อน นะครับ โอ้โห เปิดให้ดู เป็นให้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ได้ shower screen แบบนี้บานใหญ่ แต่ว่าด้วยเนื้อที่ของห้องน้ำเนี่ยอาจจะต้องซอยเป็น 3 บานนะครับ ก็อาจจะดูแบบนี้นิดนึง ก็ห้องน้ำพอดีพอดีนะครับ สามารถอยู่ได้นะครับ ผมว่าอยู่ได้ประมาณ 1 คนหรือ 2 คนเป็นแฟนกันก็โอเค ส่วนของ shower ให้มาเป็น shower ปกติไม่ได้เป็น rain shower นะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรืออยากสนใจมาเช่าก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ผมว่าห้องนี้พิเศษมากๆจริงๆ สนใจก็เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ดูได้ผมว่าห้องนี้ในราคานี้ได้ prop ขนาดนี้ผมว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ก็สำหรับโปรโมชั่นส่งท้ายปีแบบนี้ สนใจลองเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วก็อยากซื้อก็ไปติดต่อได้นะครับของ Ananda นะครับ ย้ำอีกครั้ง Unio สุขุมวิท 72 นะครับ มันเป็นการตกแต่งปิดโครงการนะครับ ให้ของแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของห้องนี้นะครับ สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ปล่อยเช่านะครับ 8,000 บาท ก็ยังไงวันนี้ AE Inspector นะครับ ก็พามาชมห้องดีๆ ห้องพิเศษพิเศษอีกแล้ว ยังไงฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ